ลูกนี้โอ้โห โคตรปลาไหลอะท่านผู้ชม โอ้ โหยังใหญ่อะ หนักเลยครับ นี่นะ โอ้สองตัว นี่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เก็บตุ่มปลาไหลครับ หมาสายหน่อยวันนี้ ลูกแรกอุ้ย กบ ตกใจนี่ครับสถานที่ที่ดักไว้ มาดูหลังแรกครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อปู ปูกับ เครื่องในไก่ หลังแรก เฮ้ยหลังแรกมีตัวครับ กี่ตัววะเนี่ย อุ้ยหลังแรกตัวสวย มาแล้ว เดี๋ยวไว้นี่ก่อนเดี๋ยวก็ต้องกลับมาครับนี่ครับเหยื่อปู ลงไว้ทั้งหมด12ลูก นี่ลูกที่2ลูกนี้โอ้โห โคตรปลาไหลอะท่านผู้ชม โอ้ โหยังใหญ่อะ หนักเลยครับ นี่นะ โอ้สองตัว นี่ครับเหยื่อปู ไปเดี๋ยวออกมาเอาครับ ดูดิสถานที่ที่ดักอีกเยอะ แหวกคนเดียวก็ไม่ค่อยกล้าครับ จะถ่ายให้ดูตอนดักแหละท่านผู้ชมแต่ว่า ฝนมันลงก่อนครับ ลูกนี้อีกลูกนึง ไม่น่าพลาดนะที่อย่างเงี้ย อุ้ยพลาดเฉย ไม่เข้า นะครับลูกที่เท่าไรแล้วไม่รู้ ลูกที่4แล้วมั้งเนี่ยถ้าเป็นลูกนี้ครับ ลูกนี้รู้สึกจะดักแบบที่โล่งเลย นี่ลกเท่าไหร่ครับ ลื่น เกี่ยวขึ้นมาเลย อ๋อได้ตัวครับตัวน้อย <laughs> นี่ครับ ตัวธนุชิ เก็บครับถือว่าเป็นแต้ม ไป ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นอีก2ลูก แล้วก็เหลือฝั่งที่ว่ารถจอดอีก6ลูก ไป งี้ที่มันเตียนนะ ถ้าดินเป็นขี้ลมเอ้ยขี้เลนนะน่าจะเข้าดีครับ มันแหวกลงไปดักลึกไม่ได้ไง ลึกเกินน้ำก็ท่วมตุ้มครับ ลูกนี้เป็นไง โอ้ว่าแล้ว ไม่เข้าเตียนเกิน หลังนี้ก็เหมือนกันนะท่านผู้ชม ที่มันเตียนเกินครับ มันแหวกดักไม่ค่อยได้ด้วยลก ทั้งลกทั้งลึกเลยครับช่วงนี้น้ำ ว่าแล้ว พลาดครับ ไปอีก6ลูกยังไม่หมด ท่านผู้ชมเดี๋ยวเหลือนี่อีกลูกนะครับ แล้วก็อีกฝั่งที่เหลือ6ลูกคือฝั่งนู้น ว่าจะเดินดักไปฝั่งนี้เนี่ยแต่รอยแมคโครเขา ลงมาย่ำแบบน้ำเขาจะท่วมนาครับ มันก็เลยแบบทำให้เรา แหวกหญ้ายาก ก็เลยย้ายไปดักฝั่งนู้นเดี๋ยวขาไปเลาะต้องขี่รถไปทางนู้นครับ เดี๋ยวดูลูกนี้ก่อนลูกน้อย มีอยู่ลูกนึง เนี่ยหน้าปักเบ็ดมากเลยท่านผู้ชมเว้ย เมื่อวานมาหู ปลาช่อนขึ้นตุบตุบเลย เนี่ยน้ำมันท่วมครับ อุ้ย ไม่เข้าโอ้ตุ่มลอยเลยอันนี้เครื่องในไก่ ที่เหลือ6ลูกฝั่งนู้นจะเป็นเครื่องในไก่ กี่ลูกวะนะ3ลูก4ลูกเลยครับแล้วก็เป็นเหยื่อปูด้วย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันออกไปฝั่งนี้ก่อน มาครับ เมื่อกี้อยู่นู่น เนี่ยมันก็เดินเลาะมาได้แหละแต่มันเป็นลม แล้วก็เราเอารถเข้ามาง่ายกว่าไงฝั่งเนี้ย เนี่ยดักเลาะไปนี่ครับ เหลืออีก6ลูก เนี่ยเป็นแต่ใส่เบ็ดเนาะโอ้หมายแบบนี้ดูฮะ เจอเหยื่อเขียดไปนะท่านผู้ชมพักเดียวครับอย่างเงี้ยปลาช่อนน่ะ ฮุบแน่ มา ลูกนี้ครับทำตำหนิไว้ มันไม่ค่อยเป็นดินโล่มเลยไม่มั่นใจเลย พื้นที่มันเตียนเกินครับ ว่าแล้ว มันต้องดินโล่มๆท่านผู้ชม นี่ครับเหยื่อเครื่องในไก่ อันนี้ไม่ใช่ นี่รอยแหวกไว้เมื่อเย็น นี่ก็ไม่ใช่ ลูกนี้ใช่ครับ ที่มันเตียนนะมันไม่ค่อยโล่มครับ น่ะไม่เข้าอีกแยะ <laughs> เฮลมาหลายลูกแล้วท่านผู้ชมไหม ไม่เหมือนตรงที่แรกที่ดักไว้อะอีลูกที่ว่าเก็บอะลูกแรกอะ ดินต้องเป็นดินอย่างนั้นครับ ลูกนี้ เข้าไหม นี่ก็ไม่เข้าครับนี่เป็นปู เฮลซะมั้งหลังๆมาเนี่ย อ่ะดูลูกนี้ครับ ลูกนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเตียน ไม่มั่นใจเลย ลุ้นครับลุ้น มาแล้วไปเสร็จสิ้นภารกิจท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเจอกันสรุปผลงานครับ สรุปผลงาน เช้านี้ ได้กี่ตัวนะ1 2 3 4 5ตัว ตัวใหญ่ๆ2ตัวครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ